คลิปนี้เดี๋ยวเราเอากระบะแต่งมาดันโลกันนะครับ เครื่องที่ผมใช้ก็เป็นเครื่อง 1695 SP แต่มันเป็นเครื่องบั๊กนะครับคุณผู้ชม <laughs> เดี๋ยวเราจะมาหาแนวร่วมของเราก่อนนะครับ ว่าใครจะไปดันโลกับเราบ้าง ห้องนี้เงียบมากคุณผู้ชม ปกติ map highway มันจะต้องมีคนเอารถมาดันโลกันบ้างแหละ แต่ map นี้ไม่มีเลยนะครับ เพราะงั้นเราจะต้องพิมพ์เข้าไปในแชทโลกก่อนว่า ใครจะมาดันโลกับเราบ้าง การดันโลก็เป็นการวัดเครื่องยนต์อย่างหนึ่งนะครับ ว่าที่คุณจูนมามันแรงพอหรือเปล่า ผมเล่นมาเยอะแล้ว แล้วผมก็ตามเขาไม่ค่อยทันเท่าไหร่นะคุณผู้ชม ผมก็เลยเอารถบัคมาดันโลแม่งเลย หลังจากนั้นผมก็ไม่แพ้ใครอีกเลยนะครับคุณผู้ชม <laughs> สวยนะคันนี้ผมได้มาราคาถูก เป็นเครื่องยนต์บัคแต่อย่าถอยหลังแค่นั้นแหละคุณผู้ชม ถ้าถอยหลังเมื่อไหร่รับรองไม่ได้เล่นกันดีแน่นอนนะครับ เพราะว่ารถมันจะหยุดไม่อยู่ เฮ้ยมันมีคนมาดันโลด้วยนะ ผมเห็นแวบๆเมื่อกี้ นี่มันมี EK มาดันโลด้วย ก็เป็นเครื่อง 414 SP นะครับ ส่วนใหญ่เวลาเขาเล่นกันเขาจะเอาเครื่อง 414 นะ เพราะว่ารอบมัน 8,000 เวลามันอัดทางยาวมันก็จะยิงได้เยอะนะครับ แล้วรถมันก็จะโคตรแรง แต่ผมเนี่ยมัน advance แล้วคุณผู้ชม นับยังไม่เสร็จเลยไปก่อนแล้ว ไม่เป็นไรนะ อ๋อเขาเบรกรออยู่นะครับ ผมก็จะค่อยๆออกตัว มีถอยหลังนะ ไม่เป็นไรนะ ผมจะออกตัวช้าๆ เฮ้ยเขามาแล้วว่ะ อ้าวแซง ไม่เป็นไรนะครับ เราก็ขับไปแบบชิวๆ เอาละ เดี๋ยวผมเปิดเทอร์โบก่อนคุณผู้ชม <laughs> โอ้โห โคตรแรงอะ่ะ ดูดิ วิ่งเป็นจรวดเลยนะ เรียบร้อยนะครับ เฮ้ย เครื่องมันแรงเหมือนกันนะเนี่ย ทำเป็นเล่น ของผมบั๊กนะครับ แต่ของเขาไม่บั๊ก ไม่ทันผมแล้ว <laughs> โคตรแรงคุณผู้ชม อันนี้ผมเหยียบแค่3เกียร์นะครับ คือผมเซตเกียร์3ไว้ให้มันเป็นเกียร์บั๊กนะ ถ้าวิ่งเกียร์1อ่ะมันจะเป็นรถปกติ งงเลยนะครับ EK งงว่าทำไมรถผมแม่งแรงจัง <laughs> อัดไป3เกียร์เท่านั้นรู้เรื่อง เวลาเบรกก็ปรับมาเกียร์1นะครับ แล้วค่อยๆเหยียบเบรกให้มันชะลอ เดี๋ยวเบรกยากนิดนึงก็ไม่เป็นไร warp เลย แต่เขาไวอยู่นะเขาตามผมทันนะครับ เครื่องแรงเหมือนกันนะเนี่ย EK เขายังไม่รู้นะครับว่ารถผมบั๊กเขานึกว่ารถผมอะแม่งแรง <laughs> เขาวิ่งไปก่อนเลยนะครับผมต่อให้ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผมจะตามเขาทันหรือเปล่า ผมให้แค่3เกียร์แค่นั้นแหละ บอกเลย รู้เรื่อง เอาละ <laughs> มา จัดไปคุณผู้ชม ที่ผมไม่ยิงยาวเนี่ย เพราะว่ารถมันจะสายนะ ผมตามเขาทันแล้วนะครับ อยู่ไหนวะ เฮ้ยยังหาตัวไม่เจอ วิ EK มันแรงว่ะเจอแล้วเจอแล้วเรียบร้อยนะครับผมแซงแล้ว เห็นไหมถ้าเกิดว่าเราเหยียบแบบเยอะจัดอะรถมันจะสายแบบนี้ แล้วถ้าเราเหยียบยังไม่หยุดนะครับมันจะปิวเลย ก็พยายามเหยียบเป็นเกียร์3แล้วก็กลับมาเกียร์1นะ แต่นี้มันพ้นโค้งแล้ว มันจะเบรกไม่ค่อยอยู่แบบเนี้ยก็ต้องวับ เกือบสุดแมปอะนะครับ ใช้ได้ โอเคคุณผู้ชม ตอนนี้ผมก็เจอกับสาวน้อย สาวจริงป่าวะน่าจะสาวปลอมนะ <laughs> แม่งขับเต้าหู้นะครับเครื่องบั๊กด้วยคุณผู้ชมรอบ 8,000 ผมทองมาเลยเป็นนักเรียนญี่ปุ่นเหรอวะ โอ้ยแต่ผมอยากได้รถเขามากเลยนะมันเป็น AE86 นะครับเครื่องสวยมาก เป็นเครื่องที่ทำเอง คุณผู้ชมอาจจะสงสัยนะครับว่าเฮ้ยทำไมห้องเครื่องที่มันเปิดแบบเนี้ย มันทำกันได้ไงวะคือมันเพ้นเองนะครับคุณผู้ชม แต่ลายเนี้ยเป็นลายที่สวยที่สุดของ AE86 นะครับเป็นลายท็อปเลย เวลาขายกันก็ น่าจะ15วอมั้งผมเคยเห็นเขาขายกันในกลุ่มนะครับแต่ผมไม่เคยซื้อหรอกส่วนใหญ่ก็จะซื้อจากตลาดเอา เดี๋ยวเรามาลองกันรถเต้าหู้ที่เขาว่าดันโลมาแม่งแรงเนี่ยแรงจริงเปล่า ยังไงน้องสาว กูว่าไม่ใช่ผู้หญิงหรอกกูว่าผู้ชายเล่นนะครับ มันชื่อม่อนนะคุณผู้ชมน่าจะผู้ชายแต่แต่งตัวเป็นผู้หญิงมาหลอกคนในเซิร์ฟอะไรเงี้ย ก็ได้นะมีเหมือนกันนะครับ แต่งเป็นตัวละครผู้หญิงแล้วก็ขอรถ <laughs> ผู้หญิงบ้าอะไรขับ AE86 วะมันไม่มีหรอกคุณผู้ชมในเกมเนี้ย ผู้หญิงเล่นน้อยนะครับส่วนใหญ่ผู้ชายเขาก็จะเล่นกันเยอะ เฮ้ย ไม่ได้แล้วแรงอย่างนี้พี่ต้องเอาบ้างแล้วเปิดเทอร์โบก่อนคุณผู้ชมยังไง อยู่ไหนวะ มันแรงเหมือนกันนะครับผมตามทันแล้ว bye น้องสาว เรียบร้อยนะครับโดนแซง <laughs> โอ้โหควันขึ้นเลยคุณผู้ชม เหยียบมาเกียร์3นะควันขึ้นเลยวิ่งเป็นจรวดเลยอะ เวลาเบรกก็ต้องนิดนึงอะ ค่อยๆเบรกแล้วก็กดวับ ถ้าไม่กดอะรถมันจะพังคุณผู้ชม ต้องพยายามบังคับรถให้ดีนะครับ งงเลยว่าทำไมรถผมแรงจัง เขายังมาไม่ถึงเลยนะ ผมมาถึงก่อนนะครับเจออีกคนหนึ่งโอเคเดี๋ยวเรามาดันโลกัน3คันเลย งงนะครับว่าทำไมผมมาก่อน <laughs> คันขวาเนี่ยน่าจะเป็น S15 นะครับคุณผู้ชม S15 นี่ก็ แรงเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ใครจะถึงเส้นชัยก่อนอ้าว S15 มันไปก่อนเลยคุณผู้ชม นี่แล้วก็ไม่เป็นไรผมต่อให้ก่อนเดี๋ยวผมปรับวอลลุ่มแป๊บนึง โอเคครับ แรงนะเนี่ยพวกนายเนี่ย นี่ไงอัดแม่งเลยเปิดเทอร์โบนะครับ มาดิ แรง โคตรแรงคุณผู้ชม เรียบร้อย อีกคันนึงอยู่ไหนวะ อุ้ยไอคันนี้ทำไมมันแรงจังวะ คือถ้าเกิดว่าเราไม่บั๊กนี่เราแพ้เลยนะครับ แป๊บเดียวมันวิ่งไปครึ่งสนามแล้วอ่ะ ต้องอัดอีกดอกนึง เรียบร้อยนะครับ ผมชนะละ อัดไป1ก๊อกมันไม่ไหวไง ต้อง2ก๊อก S15 นี่แรงกว่า AE86 อีกนะครับเนี่ย แต่ก็ไม่ชนะรถบั๊กหรอกน้องชาย ยอมแพ้ซะเถอะ <laughs> เรียบร้อย เห็นไหม เขาก็เบรกไม่ค่อยอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันมาทางตรง แล้วมันก็มาแรงมาก รถผมควันขึ้นเลยคุณผู้ชม อันนี้ก็เป็นข้อเสียของรถบัสนะครับ เวลาเราขับไปเรื่อยๆ ล้อมันจะร้อน แล้วยางมันก็จะพังไว เราต้องเปลี่ยนยางบ่อยนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดว่าเราปล่อยให้มันเป็น 0% เลย นอกจากรถมันจะไม่แรงแล้ว มันก็จะสายไปสายมาด้วย ต้องเปลี่ยนยางบ่อย อันนี้เขาก็น่าจะสงสัยนะว่าทำไมรถแม่งแรงจังวะ ผมลงให้ขับเลยแล้วกัน เหมือนมันรู้แล้วนะว่าเป็นรถบัส <laughs> ฟรีนะครับ อันนั้นเขาไม่ได้ขับนะ รถมันไปเอง เห็นไหมว่ามันจะคุมยาก รู้แล้วนะว่าเป็นรถบัสนะครับ ส่วนรถเขาเนี่ยก็แต่งมา ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะ แต่เครื่องแม่งแรงเหมือนกันนะเนี่ย ผมก็ไม่ได้ลองหรอกคุณผู้ชม มองจากภายนอก นี่ผมสนคันนี้มากกว่า AE86 สวยนะคันนี้ ถ้าแลกนี่ผมเอาเลยนะครับ แต่ดูแล้วกดแลกไป เขาก็น่าจะไม่แลกหรอก เพราะของเขาเป็นห้องเครื่องหายากนะครับลายนี้ โอเคครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วย แล้วใครที่อยากจะมาดันโลกับผมก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวเราจัดกิจกรรมดันโลกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย